ฮะสิบล้านบาท โอ้ย ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ยี่สิบบาทจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อบ้านหลังนี้ล่ะเนี่ยน่าอยู่ก็น่าอยู่แต่ไม่มีตังค์เนี่ยออกหาบ้านอยู่มาเป็นเดือนแล้วหาไม่ได้สักทีเจอถูกใจก็แพงแพง ฮะบ้านหลังนี้อุ้ยขายอยู่เหมือนกันนี่เท่าไหร่เนี่ย ดูดูสิฮะสองบาทโอ้ยโอ้ยนี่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 เรามีตังค์ซื้อพอด้วยนี่ได้ตังค์ทอนด้วยเอาเลยเอาเลยเอาบ้านหลังนี้แหละแกะเลยนะฉันจะซื้อแล้วนะ โอ้ยในที่สุดก็มีบ้านเป็นของตัวเองสักที แต่นี้มันบ้านอะไรล่ะเนี่ยเล็กๆอย่างกับกระต๊อบจะอยู่ได้ไหมเนี่ยนี่อะไรเนี่ย ฮะ ฮะเข้าทางไหนแล้วไหนละประตูเนี่ยโอ้ยอะไรอีกเนี่ย มีแถมให้ด้วยแต่อะไรก็ไม่รู้อุ้ยบ้านเราบ้านดีมีของแถม อุ้ยสงสัยต้องอยู่ท่านี้หรือเปล่าเนี่ยทำไมตัวมันคับคับพี่ลึกโอ้ยลำบากเหลือเกินบ้านราคาถูกก็อย่างเงี้ย
ถึงสักทีบ้านที่เราซื้อไว้เออไม่ขายแล้วนะสิบล้านบาทจิ๊บจิ๊บซื้อเงินสดเลยนะเนี่ยซื้อแล้วยังเหลือตังค์อีกในธนาคารอีกตั้งห้าร้อยล้านมรดกตกทอดมาจากแม่ทั้งนั้นแหละชาตินี้ใช้ยังไงก็ไม่หมดเข้าไปดูบ้านใหม่ของเราดีกว่า โอ้โหกว้างใหญ่สบายเดี๋ยวต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปตกแต่งสักหน่อย
โอ้โห บ้านสิบล้านนะมีคนซื้อแล้วนี่อิจฉาใช่ไหมตัวเล็กนิดเดียวซื้อทำไมทั้งบ้านใหญ่ขนาดนั้นดูเราสิมาห่ออยู่ในนี้ยังกับปอบเปียะเฮ้ย เจ๊เปียกเจ๊เปียก
เอ๊ะเสียงใครอะไรเจี๊ยกเจี๊ยกแถวนี้มีลิงด้วยเหรอเนี่ย
เจ๊เปียกเจ๊เปียกเธอนั่นแหละ
ฮะเจี๊ยกเจี๊ยกไข่เจี๊ยกป้าป้าเรียกลิงที่ไหนเหรอ
ฉันไม่ได้เรียกลิงฉันเรียกเธอนั่นแหละนี่เธอเธอมาทำความสะอาดบ้านหลังนี้เหรอ
ทำความสะอาดอะไรกันจ๊ะป้าฉันอะมาซื้อบ้านหลังนี้
โอ้โห ซื้อเลยเหรอตัวแค่นี้ซื้อบ้านเป็นสิบล้านเนี่ยนะฉันไม่เชื่อหรอกแอบเขาไม่อยู่ดิ
โอ้หนูซื้อว่าจริงค่ะป้าหนูได้มรดกมาพันล้านบ้านหลังละสิบล้านแค่เนี้ยจิบใจ
โอ้ยยายเปียกนี่รวยจริงๆด้วยอะ ทำไงดีอะอยากอยู่บ้านนั้นอะหลังก็ใหญ่
ป้าป้าคุยกับใครเหรอคะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่านี่ฉันน่ะเป็นคนแถวนี้ฉันอยู่มานานแล้วเธอมาถึงก็ทะเลอะทะล่ามาซื้อบ้านหลังนั้นน่ะไม่เคยรู้เรื่องเลยอะดิ
เรื่องเรื่องอะไรเหรอคะป้า
ไม่สงสัยเลยหรือไงบ้านสวยๆใหญ่ๆอะทำไมยังขายไม่ออกยังมารอให้เธอซื้ออะมันต้องมีปัญหาสิ
ปัญหาปัญหาอะไรเหรอคะป้า
บ้านนั้นน่ะมันมีผี
ผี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 น่ากลัวจังเลยป้าช่วยหนูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบ้านฉันใหญ่แล้วเหรอจะยัดตัวเองเข้ามาเนี่ยเฮ้ยใหญ่อ้วนนี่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 เอางี้เธอกลัวผีใช่ไหมงั้นเรามาแลกบ้านกันอยู่เธอมาอยู่บ้านฉันอันแสนอบอุ่นอยู่สบายมีความสุขนอนหลับฝันดีทุกคืนส่วนฉันน่ะจะอยู่บ้านผีสิงให้เธอเองมามาแลกบ้านกัน
หยุดเลยค่ะป้า
เอ้าทำไมล่ะฉันจะเสียสละไปอยู่บ้านผีสิงให้เนี่ย
ผีเผลออะไรกันหนูไม่เชื่อค่ะหนูว่ามันเป็นแผนของป้ามากกว่าจากการสืบสวนสายตา คิ้ว ป้าอยากอยู่บ้านหนูใช่ไหมล่ะอย่ามาหลอกหนูใช่ยากเลยถึงหนูว่าจะตัวเล็กเป็นเด็กแต่สมองหนูว่าเด็กกว่า ไปแล้ว
อะไรเนี่ยยายเด็กคนนี้หลอกไม่ได้ผลเกือบแล้วอีกนิดเดียวเลยอยู่บ้านใหญ่แล้วเนี่ยท่าทางจะแสบมากเลยยายเด็กคนนี้โห บ้านใหม่มานี่โล่งชะมัดเลยดีนะไปขโมยมาจากสำนักงานขายบ้านเยอะแยะ นี่เอามาแต่งบ้านนี่ก็กระถางดอกไม้หน้าสำนักงานขายบ้านเอามาตั้งหน้าบ้านเราจะได้สวยๆสดชื่นนี่ผ้าคลุมเบาะของสำนักงานขายบ้าน เอามาปูหน้าบ้านเราเลยบ้านเล็กนิดเดียวปูเกินมาให้มันเยอะๆที่บ้านเราจะได้เยอะขึ้นนี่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 โอ้ยสีขาวเข้ากับบ้านเลยหมอนหมอนอิงของสำนักงานเหมือนกันเอาไว้ตรงนี้เผื่อจะนอนนี่น้องเต่าบ้านเรามีน้องเต่านำโชคด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้ ผลไม้ มาจากโต๊ะรับแขกเลยอืมนี่เราอิ่มได้หลายวันเลยแล้วเนี่ย
ซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตั้งสิบล้านตกแต่งบ้านใหม่ดูสิซื้อโซฟาที่สามารถเป็นเตียงมาด้วยเอาไว้ตรงไหนดีนะเอาตรงไว้ตรงนี้แล้วก็พรม welcoming ของเราจะวางไว้ตรงนี้ หมอนก็วางไว้ตรงนี้โคมไฟนี่ซื้อมาจากฝรั่งเศสเลยนะแปดแสนบาท วางไว้ตรงนี้บ้านจะได้สว่างขึ้นมาหน่อยและสองอันนี้ที่ซื้อมาจากอเมริกาดูสิยังได้ไหม อันนี้ไม่ได้เฮ้อไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเลยโอ้โหอันนี้ยังได้อยู่ วางไว้ตรงนี้โอ้โหแต่งแล้วสวยชะมัดเลยบ้านเราตรงนี้มีขนมของกินเยอะแยะเอาไว้กินเลยบ้านนี่ก็เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ วางอย่างนี้วางอย่างนี้จัดแล้วสวยชะมัดเลย
โหยายเปียกเธอทำอะไรอ่ะ
แต่งบ้านใหม่ไงคะป้าสวยใช่ล่ะอย่าไปฉาดูเลยนะเอ๊ะป้าก็แต่งบ้านนี่สวยมากเลยแต่งเหมือนบ้านตัวอย่างที่สำนักงานขายเลยนะคะ
ก็ใช่สิเฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ยฉันไม่ขโมยมาจากสำนักงานขายทั้งนั้นแหละ
อุ๊ยอะไรนะคะป้าได้ยินอะไรขโมยขโมยมา
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออเออเออเปล่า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 ฉันบอกว่าแถวเนี้ยขโมยชุกชุมเธอต้องระวังนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะป้า แต่ไม่ต้องห่วงหนูหรอกบ้านหนูใช้ ระบบป้องกันขโมย มูลค่าห้าร้อยล้านบาท
ห้าร้อยล้านบาทบ้านหลังละสิบล้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะป้าสำหรับเรื่องความปลอดภัยแล้วหนูให้มันมาที่หนึ่งและอันนี้นะคะบอกว่าถ้าเกิดคนร้ายเดินเข้ามามันจะโผล่ sniper ออกมาแล้วก็ แล้วก็โทรหาโทรหาตำรวจให้แบบอัตโนมัติทุกทุกที่ที่อเมริกาที่ยุโรปทุกที่เลย
โห ระบบความปลอดภัยสุดยอดไปเลยอะนี่ถ้าทำได้ขนาดนั้นนะฝากบ้านฉันด้วยเนี่ยเดี๋ยวขโมยขึ้น
ฮะป้าอย่างป้าเนี่ยนะหนูว่าขโมยไม่มาขโมยของแล้วค่ะ
เฮ้ยยายเปียกดูถูกฉันชะมัดเลย
โอ้จัดบ้านเสร็จแล้วหิวจังเลยมีอะไรกินบ้างนะบ้านเรา มีแต่ขนมเนี่ยไม่มีอะไรให้กินอิ่มท้องเลย
ฮะได้ยินว่าหิวฉันเห็นนะเธอมีแต่ขนมไม่มีอาหารกินเลยเป็นเด็กก็อย่างนี้แหละนี่บ้านฉันนะมีนี่ปลากระป๋อง ยังไงยังไงก็อิ่มอยู่ท้องกว่าขนมติงตองของเธอแน่ๆ
อุ๊ยคุณป้ามีปลากระป๋องด้วยเหรอคะกินให้อร่อยละกันนะคะไม่ต้องห่วงหนูแล้วค่ะเดี๋ยวหนูหาของกินได้
ฉันอร่อยของฉันอยู่แล้วแหละกินดีกว่าหืมรวยซะเปล่าไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินหรือไงหุยเธอจะกินยังไงอะไม่มีที่เปิดกระป๋อง
โอ้ยอึ๊บ อึ๊บ
เอเปียกเธอทำอะไรอะ
อ๋อหนูกำลังจะย้ายบ้านสักนิดนึงอะค่ะ
ย้ายบ้านเธอจะย้ายบ้านไปไหน
พอดีหนูซื้อโซนครัวเพิ่มค่ะ เขามีของให้ด้วยนะคะของกินด้วยด้วยอืมหนูก็เลยจะขยับบ้านมาใกล้โซนครัวหนูสักหน่อยดูนะคะ เตาอันนี้ทอดได้เร็วมากเลยค่ะ เวลาเห็นไหมคะได้แล้วปลาสุก
ฮะเธอซื้อโซนครัวเพิ่มเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะครัวนี้ดีมากเลยนะคะมีเคาน์เตอร์กาแฟด้วยแล้วก็มีโซนเบเกอรี่ด้วยค่ะนี่น่ากินไหมล่ะคะ และตรงนี้ก็เป็นครัวไทยมี ข้าวด้วยค่ะข้าวนี้เป็นข้าว limited มากเลยนะคะสั่งมาจากจีนค่ะนี่ดูสิคะข้าววันนี้เวลากินแล้วจะกลิ่นเหมือน cotton candy ค่ะ
อ๋อ นี่ฉันมีแค่ปลากระป๋องแถมไม่มีที่เปิดเธอมีครัวเลยเหรอ โอ้ยยิ่งพูดยิ่งหิวดีนะขโมยผลไม้มาจากสำนักงานขาย กินผลไม้แทนก็ได้ ฮะ ฮะนี่นี่มันผลไม้ปลอมนี่โอ้ยไม่มีอะไรกินเลย
ป้าคะไม่มีอะไรกินเลยจริงเหรอคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูให้เค้ก
โถ เพื่อนบ้านใจดีให้เค้กเล็กเท่าปลายเล็บมาหนึ่งชิ้นขอบใจเธอมากเลยนะ ครั้งหน้าให้มันเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นี่มันใหญ่ไป
โถป้าค่ะหนูแกล้งเล่นค่ะเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเดี๋ยวหนูจะทำกับข้าวมาให้ค่ะอย่างแรกอ่ะป้าอยากกินอะไรคะ
เออฉันเหรอฉันอยากกินสปาเกตตี้ฉันอยากกินสเต็กด้วยฉันอยากกินมาตั้งนานแล้วเกิดมาไม่เคยกินเลย
สบายมากค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะสปาเกตตี้สปาเกตตี้เอออยากได้สปาเกตตี้รสอะไรเหรอคะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงว่ามันมีรสอะไรบ้างเกิดมาไม่เคยกินเธอทำรสอะไรได้เธอก็ทำรสนั้นมานั่นแหละ
อะค่ะรอแป๊บนะคะเดี๋ยวหนูทำให้เลยเอาปลาดิบมาล้างนะ วิวิวิ และจากนั้นก็ใส่มันเข้าไปจากนั้นก็เอ๊ะอ้าว <laughs> ได้แล้วมาเลยค่ะอาหารมื้อนี้หนูทำมาสุดฝีมือเลยนะคะ มีของที่เอ่ออยากได้แล้วก็มีของแถมด้วยค่ะ
มีของแถม
ซูชิค่ะ
มีซูชิ โหมีทั้งสปาเกตตี้โอ้นี่คือสเต็กใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้น่ากินจังเลยโอ้แล้วก็มีซูชิ
ค่ะ
เห็นเธอหน้าหมั่นไส้อย่างนี้แต่เธอก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะเนี่ยนี่ฉันดีใจจังที่ฉันได้อยู่บ้านใกล้ๆเธอเนี่ย
อาหารหนูอ่ะฝีมือดีด้วยบ้านลองกินสิคะ
อืมอืมอร่อยจริงๆด้วย
อันนั้นปลาดิบนะคะ
เอ้า
ไม่ปลาดิบแบบกินได้เนี่ย
โอ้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  นี่หนูหนู มีที่เปิดปลากระป๋องไหมเปิดกระป๋องให้ป้าหน่อยสิ
ดูไหมคะหนูทำเมจิกได้ อยู่ที่เปิดค่ะ
อุ๊ยตายแล้วป้าก็ไม่รู้ไม่งั้นไม่ต้องรบกวนอาหารหนูมื้อนี้นะเนี่ยไหนๆมีนี้แล้วป้าไม่กินแล้วนะปลากระป๋องอะกินอาหารเราดีกว่า โอ้โหคนรวยนี่กินตะกาตะกาเหมือนกันนะเนี่ย
ป้าคะคนรวยต้องกินอย่างนี้เลยแหละค่ะป้าอยากกินด้วยกันไหมคะ
เอาเลยมางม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 
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ